กรุงธนบุรีกับกรุงเทพ พร้อมทั้งจัดตั้งพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่1 ปฐมกษัตริย์แห่งจักรีวงศ์ และในโอกาสเฉลิมฉลองครั้งเดียวกันนี้ ยังพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างโรงมหรสพที่ทันสมัย เป็นของขวัญแก่ประสบนิกรชาวไทย ไว้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ พระราชทานนามเป็นที่ระลึกว่าศาลาเฉลิมกรุง ทรงปฏิรูปมหาวิทยาลัย โดยสร้างกลไกในการปฏิรูปทั่วทั้งแผ่นดิน นับเป็นครั้งแรกของผืนแผ่นดินไทย ที่ผู้หญิงและผู้ชายได้รับความเสมอภาคทางการศึกษา ด้วยการเปิดรับนิสิตหญิงเข้าเรียนเตรียมแพทย์เป็นรุ่นแรก ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชบัณฑิตสร้างหนังสือพระพุทธศาสนาสำหรับเด็กเป็นพระองค์แรก และอีกหนึ่งเรื่องสำคัญในรัชสมัย นั่นก็คือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม เมื่อปีพุทธศักราช 2475 นับแต่ช่วงเวลานั้น ประเทศไทยจึงเปลี่ยนผ่านจากการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์สู่การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ที่พระราชทานให้แก่ผองพสกนิกร จึงยังคงเป็นที่จดจำรำลึกตราบเท่าทุกวันนี้